สวัสดีครับผม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ สิพามาเบิ่งอาจารย์ใบเพิ่นยกล่องมันครับพี่น้อง ยกล่องมัน แบบว่า เพิ่นใส่ความ สามารถของเพิ่นละครับนี่เพราะว่า มันบ่มีผานยกล่องครับพี่น้องแต่ว่าใส่ผานหกครับยกเอาเลยครับมื้อนี้ ใส่ผานหกครับนี่ ใส่ความสามารถ พิเศษเฉพาะตัวเลยครับพี่น้อง เอ้ย คืออาหลานเลยครับ สุดยอดหลายครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ขนาดบ่ได้ใส่ผานยกล่องได้ครับนี่ ใส่ผานหกครับ ของ ซี เอ็ม ที ครับนี่ ใส่ยกเลยครับ เอาฝีมือล้วนๆเลยครับเมื่อนี้ อู้ย อาจารย์ใบเฮาได้บรรเลงแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ แผนกเพิ่นเสียบเพิ่นก็สิเสียบอย่างเดียวครับพี่น้องเอ้ย ที่แผนกเสียบครับ ประมาณสี่คนครับสี่ห้าคน อือ อาจารย์ใบนี่ก็สิยกล่องอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเพิ่นยกแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาเสียบซอยกันนี่ล่ะครับพี่น้อง เออ นี่ล่ะครับเขาว่า ลูกอีสานของแท้ล่ะครับนี่ แดดก็บ่ย้านครับพี่น้องเอ้ย ฟ้าตกฝนลมก็บ่มีย้านครับลุยอย่างเดียวเลย หัว มาฮอดดีบเลยครับล้อหันติ้วเลยเพิ่นผู้ใบนี่แน่นอนอีดีว่ะ เอ้ย มาแล้วครับมาแล้ว วิธีการปรับของเพิ่นก็ยกผานหน้า หนึ่งสองสามขึ้นขึ้นขึ้นเลยครับ เอาผานพุ่นละ ผานหลังเลยลงเลย เออ โอ้ เฮ็ดได้ฝีมือครับอย่างงามเลยครับ อืม เอาผานหลังลงยกผานหน้าขึ้น โอ้ สุดยอดครับสุดยอด โอ้ยแต่ละล่อง ก็ถือว่า ใช้ได้ครับพี่น้อง โอเคอยู่ผ่านนี่ดอก รุ่นนี้ก็สิเป็นเผาเดียวครับพี่น้อง หกพันหกครับนี่ เครื่อง จี ห้า รถบ่มีผสมครับรุ่นนี้ ตัวเต็มเลยครับหกพันหก เดี๋ยวเลี้ยวจากงานนี้แล้วครับ สิไปเบิ่งอีกงานหนึ่งครับ สิลงผานสามครับงานต่อไปนี่ ผานสามนี่ไร่ละห้าร้อยครับพี่น้อง สำหรับรถฟอร์ดเฮาก็สิ ไถไร่อยู่ประมาณห้าร้อยครับพี่น้อง สำหรับผานสามของ เค เค เฮา แต่ว่าถ้าไถ ผานหก ก็สิอยู่ประมาณไร่ละสองร้อยห้าสิบครับพี่น้อง อือ แผนกเสียบนี่เสียบบ่ทันเลยเด้อครับพี่น้อง เสียบบ่ทันเลย เพราะว่าอาจารย์ใบเพิ่นนี่ เร็วแฮง แผนกเสียบเพิ่นก็สิเสียบอย่างเดียวครับพี่น้อง เสียบ บ่ได้เมินหูเมินตาเลยล่ะครับนี่ อือ อือ มาเลยครับมาเลยยาวๆเลย โอเคเลยโอ้ สุดยอดครับสุดยอด เบิ่งผลงานเลยครับพี่น้อง โอ้ ร่องแต่ละร่องนี่ก็ สุดยอด ไม่มีปัญหาครับสำหรับรถฟอร์ดเราวันนี้ ถึงสิบ่มีผานยกร่องก็สร้างครับนี่ แต่ว่า อาจารย์ใบสามารถที่จะเฮ็ดได้ครับ เฮ็ดให้ได้ ได้ทุกงานครับเพื่อนนี่บ่ว่าสิเป็นงานหนักงานเบางานหยังเราก็สู้เราก็เอาเบิดครับพี่น้อง สิเป็นงานเหมาหรือว่าสิเป็นงาน เหมาเป็นมื้อก็ได้ครับนี่ ถ้าเฮ็ดงานเป็นมื้อก็ ฟอร์ดเฮานี่ก็สิอยู่มื้อละ หกพัน บาทครับพี่น้อง ต่อมื้อ สิเป็น หกพัน ต่อมื้อเด้อครับเด้อ หรือว่าสิเป็นชั่วโมงบ่ชั่วโมงก็สิอยู่ในราวจัก แปดร้อยครับต่อชั่วโมง โอ้แผนกเสียบก็เสียบอย่างเดียวครับเสียที่แต่ว่าแดดก็สิร้อนแหน่จักหน่อยมื้อนี้
แม่นแม่น
เห็นว่าพายุงพายุก็สิมา ก็เลยฟ้าวเลยครับพี่น้องเอ้ย
มันก็หาวเพราะมันยังวะ ตามันก็ห้าวมากเลย
เฮ็ดเฮ็ดร่องประมาณนี้ก็พอดีครับเพราะว่า ตอนมาขุดนั่น น้องน้องอ๊อฟเพิ่นได้เอารถ แอล ซี เจ็ด มาขุดให้ครับพี่น้อง พอดีกวมร่องเลยเด้อครับนี่ เอารถบักคูโบต้ามานี่พอดีเลยครับพี่น้องเอ้ยกวมร่องเลย พอดีงามครับสำนีร่องมัน เป๊ะเลยครับนี่ บ่น้อยบ่ใหญ่ครับพอดีครับนี่ ถ้าน้อยกว่านี้มันก็ ซ่าในใจผมก็ว่ามันบ่ปานใดครับ มันต้องเอาประมาณนี้ล่ะพอดี ถ้าซ้ำนี่ก็โอ้ยหัวหัวมันมันก็สิใหญ่แน่เนาะ
แม่น
ถ้าเฮ็ดน้อยหลายมันก็เวลาเฮามาขุดมาหยังเอารถมาขุดมันก็สิยากแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดระยะซ้ำนี่มันก็สิพอดีนะครับนี่
เดี๋ยวคันราคามันดีพี่หนาพ่อใหญ่สิซื้อเอ่อพ่อใหญ่นายสิซื้อฝานยกล่องเลยทีนี้
การยกล่อง
ตัวนี้ยังบ่ทันพอใจอยู่มันมันแบบมันแบบมันกำหนดยากเนาะ
แม่น
มันกำหนดยากคือว่าไอ้มันก็สิมีน้อยมีใหญ่แน่
ก็ถือว่าโอเคอยู่เดะเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าเราใช้ความสามารถของเราก็ถือว่า
มันบ่ขึ้นรถสองเพลาใดคันรถสองเพลามันสิไปตรง
ใช้ได้ของเราอยู่
อันนี้คือว่าถ้าดินมันอ่อนแหน่หนามันก็จะเปตรง
อืม
แต่พญานาคเฮ็ดเองใบปานนี้เด้พญาใบเด้มึงมึงสังเกตมึงรอหน้าของรถไถฟอร์ด
ห้วยต้อง ต้องใช้ฝีมือพอสมควรนะครับนี่
แม่น เพราะว่ามันบ่แม่นแบบสองเพลาเพิ่นเนาะแต่คันหากว่าเป็นแบบยกล่องอันบ่ผานยกล่องตัวหลังอันบ่ว้า
จวดเลยแหล้วดิ
ถีบลงกับ
ไปเลย
แม่นบ่ต้องแงกเลย
ยาวอาลาด
เร่งตั้งแต่ให้มันตรงอันนี้มันต้องเร่งเหยียบให้มันเสมอ
ต้องใช้ฝีมือเดะนี่
แม่น
ต้องใช้ฝีมือเด้ครับนี่ แต่ว่าเราเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้ขั้นเทพอยู่เด้อนี่
แต่ว่ายามมาขุดนั่นผู้ขุดมันสิขุดยากเพราะมันงอ <laughs> มันจะงอเนี่ยเนาะปีนี้ปีใกล้ก็ยังตรงดีแต่เหรอ
แต่ว่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่
ปีใกล้ก็ยังต้มเลกูนี่ก็ยังต้มดีจุดา
โอ้ยมามามาเฮ็ดปีกายนั่นฝนตกน้ำนองเลยครับแถวนี้
มึงสิกำกับเพิ่นก่อนมันบ่ได้กำกับเที่ยวติล่ะ
โอ้ยแต่ว่าเราเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนี่ผ่านนี่ดอกผ่านอยู่
ต้องจัดการเพิ่นต้องจัดการเที่ยวกันมันตรง
อ่ะตรงๆเลยตรงๆเลยตรงๆเลยถ้าแม่นให้เฮ็ดเองก็เฮ็ดบ่ได้ดอกครับพี่น้องเอ้ยก็บ่แล้วผู้ใบคือเก่าล่ะคะแนนนี่เว้ย นี่ครับถ้าคู่ใดบ่ดีเราก็สิเอา ข้างเล่าแล้วครับเกยไปเลยครับพี่น้องเอ้ยลูบไปเลย ลูบไปเลยเราก็สิถอยหลังมาเอาใหม่เพราะว่า มันค่อนข้างสิบ่ค่อยดี แต่ว่ามันก็ธรรมดาแล้วเนาะครับเนาะมันบ่แม่นว่าโอ้ยถ้าผานยกล่องอีดีของมันบ่ครับโอ้ยอยากหัวโลดแล้วครับพี่น้องเอ้ย นอนครับไปเลยล่ะนี่ แต่ว่าเราเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยผ่านอยู่ เออ ขนาดเผาเดียวยังเฮ็ดได้งามส่ำนี้นะครับพี่น้อง ถือว่าฝีมือของเราอีดีอยู่เด้ เสียงนี่ลั่นขนาดครับพี่น้องเอ้ย เสียงยังโหดเลย อืมเราล้ำไม้ตัวครับเลย ก็สิล้ำไม้เลยตัวนี้ ไป บ่เป็นหยัง เราสิตั้งล้ำไม้ตัวครับนี่ ไปเลย ยาวเลย โอ้ โอ้ เอาไม้เลยบ่ ตั้งลำไม้เลยครับพี่น้องเอ้ย ไปเลย หมองนี้มันเป็นหัวสนน้ำแน่ล่ะครับพี่น้องมันก็กะยาก เทื่อมันก็คือว่าละมัน หลายมุมหลายเหลี่ยม โอ้เราเสียมันตรง เราสิมายิงมันตรงไปเลยตัวนี้ อ่าแน่นอนอีดีว่าครับพี่น้องเอ้ย โอ้ เราสิมาตัดให้มันตรงเลยตัวครับพี่น้องเอ้ยดิ อ่าโอเคอยู่ดอกผ่านอยู่ คนเสียบก็เสียบไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพันธุ์มันมันสิพอบ่น้อนี่น้อนี่ เพราะว่า ลำเพิ่นก็ นี่ล่ะตัดออกจากไร่นี่ล่ะครับนี่เพิ่นก็ได้ไป ซ้ำไว้พูนหัวมุม ก็มีหลายเติบอยู่ดอกเพิ่น ผู้ตัดลำมันก็แม่นนี่ล่ะเพิ่นผู้ใบนี่ล่ะครับเพิ่นมาตัดให้เมื่อวานนี่ ใส่เลื่อยโซ่แล้วครับตัดเลย อือ สุดยอด เออ โอ้ย อ่ะไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรี V สอง ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม